สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาทุกคนมาดูต้นว่านงาช้างนะคะ ทุกคน นี่ ใครที่ยังไม่เคยเห็นดอกของเขานะคะ นี่เป็นดอกของเขาเนาะ ดู ยาวมาก เห็นไหมคะ อันนี้คือต้นแม่ของเขานะคะเนี่ย คือตอนที่เราเอามาปลูกก็มีแค่ต้นเดียวนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นอะไรไม่รู้เหมือนจะเป็นแมลงปะเข้าไปในนี้ แต่ต้นเขาสวยมากเลยนะ แต่มันก็มีหัก นี่เห็นไหม อันนี้คือลูกของเขานะคะทุกคน นี่เราสามารถแยกเอาไปใส่กระถางได้เลยนะคะเนี่ย นี่น่ารักทั้งนั้นเลย ได้หลายต้นเลยนะคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด น่าจะประมาณ 7-8 ต้นเลยนะคะ นี่นะคะ ก็พาทุกคนมาดูเนาะ ใครยังไม่เคยเห็นดอกเขาเนี่ย ดอกเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ยาวมากเลย สวยมาก เดี๋ยวเราก็จะแยกเขานะคะ แยกเอาไปใส่กระถาง กระถางละต้นแบบนี้เพื่อที่จะให้เขาโตเหมือนแม่เขาเนี่ยนะคะ นี่นะคะ เป็นต้นไม้มงคลนะคะทุกคน นี่สวยไหมคะ วันนี้เราก็มาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ